ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมิน เตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านหนองหัวเรือ ตั้งอยู่เลขที่ 333/9 หมู่ที่ 4 ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 โรงเรียนบ้านหนองหัวเรือ เดิมชื่อ โรงเรียนบ้านหนองหัวเรือ ศิริราชพัฒนา ตั้งอยู่บ้านดงลาดค้าว หมู่ที่ 6 ตำบลหนองเต่า ได้ย้ายมาอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลมหาโพธิ์ อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนเปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2501 เปิดเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อาคารเรียนเป็นอาคารชั่วคราวหลังคามุงแฝก มีเนื้อที่โรงเรียนจำนวน 9 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา โดยมีนายบัวเพ็ญวิจิตรเป็นครูใหญ่คนแรก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่ คือ หมู่ที่ 4 บ้านหนองหัวเรือ ตำบลมหาโพธิ์ และหมู่ที่ 5 บ้านโนนโพ ตำบลหนองเต่า โรงเรียนบ้านหนองหัวเรือ มีอาคารเรียนจำนวน 1 หลัง อาคารประกอบจำนวน 3 หลัง ส้วม 3 หลัง สนามเด็กเล่น 1 สนาม สนามฟุตบอล 1 สนาม และลานกีฬาอเนกประสงค์ 1 สนาม แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนได้แก่ ห้องสมุด พืชพรรณในโรงเรียน และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 126 คน เป็นชาย 75 คน หญิง 51 คน แยกเป็นระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นอนุบาล 3 มีชาย 12 คน หญิง 14 คน รวมจำนวน 26 คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีชาย 63 คน หญิง 37 คน รวมจำนวน 100 คน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ นักเรียนดี มีมารยาท ออกกำลังกายเป็นประจำ เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนสะอาด ร่มรื่น สวยงาม โรงเรียนบ้านหนองหัวเรือ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โดยจำแนกเป็น ผู้อำนวยการจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 10 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการวรางคณา พัดคำ